ซ่อมแขวไว้เลยลูก วอร์มเสียงไว้เลยนะคะเพลงกินเข่าไปน้ำตา พี่กาฟิลก็จะไปเหมือนกัน
ไปเร็ว
สวย
ตัวแบบมิสแกรนด์
อย่าให้พ่อผิดหวังนะลูกทุนเยอะนะ อย่าให้พ่อขาดทุน มิสแกรนด์อะไร
รายงานตัวแบบมิสแกรนด์สิ
เอารายงานตัวมิสแกรนด์ดู
ความและความเมตตาจาก
พ่อบอยส่งเขาประกวดค่ะ เอา
อยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้แต่ปีแต่ฤดูกาลกับผลงานคุณภาพ
พ่อขึ้นเวทีก่อน
พบกับศิลปินหัวหน้าผู้นำทีมงานขอเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินพระเอกหมอลำใจเกินร้อย
น้องแพรวามิสแกรนด์
สวัสดีค่ะ น้องแพรวามิสแกรนด์สารคามค่ะ
ไม่ใช่มิสแกรนด์บักม่วงเหรอไม่ใช่แกนบักม่วงหรือแกนบักกูด สงสัยเป็นแกนบักม่วงไงนี่บอกบางสิ อันนี้มันคับไปลูก
ครับค่ะ
อันนี้อะไรนี่ของแท้ไหมนี่ ของแท้ไหม
ไม่ค่ะ
ฟองน้ำ
ไปใส่เกิดแล้ว
จะร้องเพลงออกไหมนี่มันครับอ่ะ
ออกค่ะ
ไปขอบคุณคุณช่างก่อนเนาะ
ผู้ใดปรบมือขอให้รวยใส่สงกรานต์ทุกคนเด้อ ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับขอบพระคุณ
หรอ
เจ้าไม่มา
หาพ่อเลย
ตาลืมพี่
เป็นสุดใหญ่อีแม่ เป็นสุดแสกเลย สวยน่ารัก ไปมองได้คะแนนเบิร์ด พ่อบอยกับ ลูกสาวของเขานะคะ น้องแพรวา
ไปไหม
กำลังจะออกหน้าเวทีนะคะทุกคน น้องแพรวา ลูกพ่อบอกว่าลา ฮ้อนบ่ ให้เป็นคนขี่ฮ้อนให้ปล่อยผมมาเนี่ย ให้ขี่ฮ้อน <laughs>
ไม่ไหว ไม่ไหวจะไม่ที่ยังมือนะ
มา เขาบอกว่า วันนี้มีสร้างพร้อมเด้มาเนี่ย วันนี้มีสร้างเด้ สร้างแต่งหน้าทำผม